ใจที่ยึดถือไว้กับทุกสิ่งนั้นนะก็ทำให้ใจนั้น รู้สึกว่ามีความสุข แต่การยึดถือสิ่งใดและมีความสุขตลอดไปได้หรือไม่ เพราะสิ่งที่ใจไปยึดถือนั้นเป็นสังขารที่มีความไม่เที่ยงแท้และแน่นอน หมายความว่าบางครั้งก็สวยงาม แต่ว่าเวลาเกิดความเปลี่ยนแปลง เกิดความเสื่อม ความไม่เที่ยงขึ้นมา ความเป็นอนิจจังขึ้นมา สิ่งนั้นก็จะไม่งาม เมื่อไม่งามแล้ว ถ้าใจไปมีความสุขไว้นะ ใจก็จะหมดความสุขไป หรือว่าใจไปยึดติดกับความแน่นอนนะ เวลาเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมา ความสุขที่ใจยึดไว้นะก็หมดไป หรือว่าใจไปยึดคิดว่าเข้าใจว่าเรื่องของความสุข เวลา ความสุขมันหมดไปนะ ใจก็ไม่มีความสุขอีกแล้ว หรือว่าเวลาความมีตัวตนของตน มันหมดไปนะ มันเหลือแต่ความว่างเปล่านะ ใจก็จะไม่มีความสุข ทำไมใจจึงไม่มีความสุขกับการ ไม่มีตัวตน มันมีแต่ความ ทุกข์ มีความแต่ความไม่แน่นอน หรือว่าความไม่งดงาม ในสิ่งต่างๆ ไม่สวยไม่งาม ไม่น่ารัก เพราะว่าธรรมชาติของใจนั้น ชอบ ยึดถือแต่สิ่งดีๆไว้กับตัว เพราะสิ่งที่สวยงามน่ารัก หรือว่าสิ่งที่เที่ยงสุขตัวตนเนี่ย เป็นสิ่งที่สรรพสัตว์ทุกคนนะ หรือว่าคนทุกคนเนี่ย ยอมรับ แล้วก็เชื่อกันว่าต้องงาม ต้องสวย ต้องเที่ยง ต้องสุข ต้องตัวตนของตน ซึ่งสรรพสัตว์ยึดถือความเป็นตัวตนมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว ยึดถือความเที่ยง ความสุข ความแน่นอน และความมีตัวตน ในสัตว์บ้าง ในบุคคลบ้าง วัตถุบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้สรรพสัตว์อาจจะเรียกว่าเพื่อนคลายเหงา เพื่อนแก้เหงา หรือว่าเพื่อนที่จงรักภักดี หรือว่าเพื่อนที่ซื่อสัตย์ หรือว่าคนรักที่เข้าใจ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่สะดวกสบาย นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสูญหายได้นะ วัตถุเดี๋ยวนี้เป็นของมีค่า มันก็จะสูญหายง่าย เพราะว่า ยังมีหลายคนที่ต้องการเหมือนกันที่เขายังไม่มี หรือมีแล้วต้องการมีเพิ่มในคนงามๆสวยๆหล่อๆ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ดีๆ มีค่ามีราคา นะ ไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ โทรศัพท์รถนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่มีค่ามีราคา เงินทองข้าวของ เพชรนิลจินดา ซึ่งทุกคนต้องการสิ่งที่ว่างามเที่ยงสุขตัวตนของตน แต่เวลาไม่มีอะไรเป็นของตนก็จะพยายามไปหามาด้วยการซื้อบ้าง ลักขโมยบ้าง แย่งชิงบ้าง ซึ่งทุกสิ่งไม่ว่าใครจะครอบครองไว้ ในที่สุดมันก็ไม่งามไม่เที่ยงไม่สุขไม่ใช่ตัวตน เพราะว่า ใจเราเห็นชอบไปเองนะวันหนึ่งเมื่อมันหมดความเห็นชอบเขาเรียกมันเสื่อมไป ความเห็นชอบความสุขที่ได้จากสิ่งเหล่านั้นก็จะหมดไปด้วย ซึ่งความสุขที่แท้จริงคนเราพยายามจะหา ให้มันนานที่สุด ให้มีความสุขให้มากที่สุดให้นานที่สุด ซึ่งไม่ว่าเราจะเสพกาม กับคน หรือว่า กินดื่มเที่ยวเล่นกับ คน หรือว่า เล่นเที่ยวนะกับวัตถุที่เรามีไม่ว่าเที่ยวไปกับรถเที่ยวไปกับเล่นไปกับเกมดูหนังฟังเพลง ใช้ชีวิตนะตามแต่จะชอบตามแต่ถนัดตามแต่ฐานะ แต่ในที่สุดทุกคนต้องคืนคลายสู่สภาพเดิมนะกลับกลายมาสู่สภาพเดิมคือไม่มีความสุข เพราะคนเรา เริ่มต้นจากความไม่มี มาถึงจุดจุดหนึ่งวันวันหนึ่ง แล้วมีขึ้นมานะเขาเรียกว่ามีความสุขขึ้นมาบ้าง แต่แล้วเดี๋ยวจะหมดไปเพราะความสุขนี่ถูกใช้ไปทุกๆวัน นะมีความสุขจากการมีเงินก็ต้องใช้เงินจนหมด หมดก็หมดสุขไปด้วย มีบ้านมีรถมีข้าวของมีคนรักลาหมดไปจากไปสิ้นไปเสื่อมไปเสียไปหายไปก็หมดความสุขไปด้วย ธรรมชาติของใจชอบความสุขนะจึงทำให้ทั้งสมหวังและผิดหวัง อยู่สม่ำเสมอ เพราะธรรมชาติของใจนั้น นะต้องการความสุขก็เลยหวังสมหวังผิดหวังเป็นวงจรอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตของคนเรา แต่คนเราก็ ไม่สามารถหนีสิ่งเหล่านี้ไปได้ แต่ทำอย่างไรเวลาเราสุขนะก็ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจ เวลาสุขหมดไปก็ให้รู้จัก ยับยั้งชั่งใจ เวลา สุขหาไม่ได้แล้วก็ยับยั้งชั่งใจ หรือว่าสุขมัน ยังหาได้ก็ให้ยับยั้งชั่งใจ ไม่ต้องไป ดีใจเสียใจ ไม่ต้องไป ยินดียินร้ายได้ไหม ซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นมาก ถ้าหากเรารู้ไม่เท่าทันใจเราก็ จะพองจะแฟบจะทรุดจะเจริญจะเสื่อมจะเกิดจะดับอยู่ตลอดเวลา ทำให้ใจไม่นิ่ง ที่คนเราใจไม่ค่อยนิ่งเนี่ยเพราะว่า เรามัวห่วงแต่ว่าเราจะ อยู่ยังไงใช้ยังไงจะมีรถมีบ้านเมื่อไรจะแต่งงานเมื่อไรจะมีครอบครัวเมื่อไรจะเรียนจบเมื่อไร จะสะดวกสบายเมื่อไรใครจะยอมรับเราเชื่อเราชอบเราเมื่อไรเราจะได้ดีมีเป็นเมื่อไร ซึ่งมันเยอะมากในชีวิตคนหนึ่งเนี่ย มันก็ไปเลยเป็นเรื่องที่จิตใจไขว้เขวได้ง่าย ฉันวิธีเดียวที่จะอยู่ในโลกนี้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยการยับยั้งชั่งใจ การยับยั้งชั่งใจเนี่ยทำให้เราไม่สุขเกิน นะสุขเกินก็จะไม่ นะหรือว่าสุขหมดไปแล้วเราก็ไม่เสียดายไม่พิไรรำพัน หรือว่าสุขไม่เพิ่มมาอีกนะสุขไม่เพิ่มเติมสุขไม่มาไม่เหมือนเดิมสุข เราก็ไม่อะไรกับอะไรเป็นเรื่องธรรมดาความสุขเปลี่ยนแปลงได้ความสุขของเราอาจจะเป็นความสุขของคนอื่นหรือว่าความสุขของคนอื่นอาจจะเป็นความสุขของเราก็ได้แต่ว่าสุขเขาสุขเราด้วยต่างคนต่างสุขก็ ยึดถือไม่ได้ เราไปเขวไม่ได้ไม่ว่าสุขเราหรือสุขเขาสุขเพราะอะไรก็แล้วแต่ มีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่มีอาหารมีรักษาโรคมีเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ไม้สอยอุปโภคบริโภคก็แล้วแต่นะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นเพียงธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ เราจะไปสุขกับธาตุอยู่ไม่ได้เพราะธาตุเป็นสักว่าธาตุเวทนาที่เกิดจากความสุขก็เป็นสักว่าเวทนา จิตใจที่เสวยความสุขก็เป็นสักว่าจิตธรรมคือสติระลึกจำได้ ก็เป็นสักว่าทำทุกอย่างมันสักว่าไปหมด เมื่อเรายับยั้งชั่งใจมากๆเข้า เราจะได้ จิตใจจะได้นิ่งจะได้นิ่งจะได้สงบ จะได้ปล่อยวางจะได้โล่งโปร่งเบาสบาย เวลาเกิดความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือมันไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าความสุขนั้นจะเกิดกับเราหรือคนที่เรารักเราชอบอยากให้เกิดหรือเปล่า หรือว่าความสุขนั้นจะจากเราจากคนที่เรารัก ไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะไม่กลับคืนมาอีกหรือมันจะมาอีกเราก็ยังไม่รู้ ซึ่งที่แน่ๆก็คือให้ยับยั้งชั่งใจจะได้ ผ่อนคลายจะได้มีจิตใจที่ผ่อนคลาย การยับยั้งชั่งใจจึงเป็นเรื่องสำคัญมากในทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าความสุขในหนุ่มสาวในเด็กเล็กเด็กโตหนุ่มสาวหรือว่าคนทำงานหรือผู้สูงวัย ความสุขของทุกคนสุดท้ายก็ไม่เหลือความสุขอะไรไว้ให้ยึดถือ ฉะนั้นยามที่ใจมีความสุข คนเราหวังกันเหลือเกินว่าอยากมีความสุขทางใจมากๆมากกว่าที่เป็นอยู่ โดยการถือเมกขัมมะบ้างเมตตาบ้าง พอยินดีกับเขาบ้าง ว่าอุเบกขาบ้าง หรือว่าความสุขทางโลกมาหมกมุ่นกับ สรรพสัตว์สรรพสิ่งวัตถุต่างๆได้กินได้เที่ยวได้เล่น ไม่ว่าความสุขหรือทางโลกหรือทางธรรมมันก็เป็นความสุขที่ยึดติดไม่ได้เหมือนกันความสุขทางโลกเนี่ย มันก็ไม่แน่นอน ความสุขทางธรรมก็ยึดติดไม่ได้ ก็เลยอยู่อย่างไม่ต้องอะไรกับอะไรมากไม่ว่าสุขทางไหนก็เป็นแค่ความสุข นั้นเราก็เลยเห็นว่าความสุขไม่ใช่ของเราไว้เวลาความสุขเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นของที่ยืมเข้ามาเดี๋ยวก็ต้องคืน นะหรือว่าความสุขมันไม่เกิดขึ้นก็มันไม่ใช่ของเราหรือความสุขหมดไปก็ มันก็เป็นธรรมดา หรือว่าความสุขมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในคนคนนั้นในสิ่งสิ่งนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วแล้วไป ซึ่งความสุขเป็นสิ่งที่ เราต้องยับยั้งชั่งใจ ถ้าเราไม่ยับยั้งชั่งใจเรา จะมีความสุขมากแล้วก็ หมด มีแล้วก็หมดนั่นเองเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เจริญแล้วก็เสื่อมซึ่งความสุขเป็นสิ่งที่เรามองเห็นจับต้องได้ก็จริง แต่ว่าในที่สุดนะความสุขเหล่านั้นก็จะไม่ได้อยู่กับเรา เพราะคนเราพยายามจะมีความสุขไม่ว่าเราจะอยู่กับคน กับสัตว์กับวัตถุเพื่อต้องการมีความสุขถ้าอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขคนเราก็ไม่อยากอยู่ ฉะนั้นความสุขเป็นสิ่งที่คนเราแสวงหาและรอคอยและคาดหวังแต่ก็เชื่อถือว่าความสุขนั้นถึงเราจะรอคอย ถึงวันนั้นจะมาถึงเวลานั้นคนนั้นสิ่งนั้นจะมาถึงมันก็ไม่ใช่ความสุขที่ แน่นอนถาวรหรือยั่งยืนอะไร ความสุขที่เรา คาดหวังก็ไม่ใช่ความสุขที่ว่าจะทำให้เราเมื่อมีความสุขแล้วจะสมหวังในทุกสิ่งก็ไม่ใช่ หรือว่าเราหมดความสุขแล้วนะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะผิดหวังในทุกสิ่ง ฉะนั้นความสุขจึงเป็นสิ่งที่เป็นมายา นั้นพยายามรู้ให้เท่าทันความสุขที่เกิดขึ้นเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป นะไม่หลงความสุข ถ้าเราหลงความสุขเมื่อไหร่แล้วจิตใจจะไม่นิ่งจิตใจจะไม่สงบจิตใจจะไม่ผ่อนคลายไม่เบาไม่ว่างไม่สว่าง ก็มัวแต่ ฝักใฝ่หรือว่าฝักใฝ่อยู่แต่ความสุข ซึ่งความสุขเป็นสิ่งดีแต่ว่าถ้าดีมากก็ดีแต่เป็นเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยให้รู้จักพอประมาณในเรื่องของความสุข รู้จักยับยั้งชั่งใจในเรื่องของความสุข ไม่ว่าเราจะชอบความสุขแบบไหนเป็นความสุขของใคร หรือว่าความสุขเรื่องใด เวลาไหนก็แล้วแต่ ให้รู้ว่าความสุขมันก็ แค่นั้นเองนะมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ก็จะได้ทำใจให้สงบทำใจปล่อยวางทำใจไม่ยึดติด ความสุขมันไม่ใช่ของเราจริงๆมันเป็นของลองใจหรือว่าจะติดใจไหมชอบใจพอใจอะไรอยากได้อีกไหมเขาเรียกความสุข เป็นแค่อารมณ์ที่มารองใจเรา ลองแล้วลองอีกจนเราเสียศูนย์เสียคนนั่นแหละถ้าเราไม่ รู้เท่าทันนะไม่ระมัดระวังไม่สำรวม เราก็เลยต้องระมัดระวังเรื่องของความสุขเป็นมากให้มาก เพราะความสุขเนี่ยเป็นเครื่องล่ออย่างดีทำให้คนเราติดกับมีศีลก็เสียศีลมีสมาธิก็เสียสมาธิมีสติก็ขาดสติ มี ตัวก็เสียตัวมีตังก็เสียตังมีเวลาก็เสียเวลามีวัตถุก็เสียวัตถุ ไม่ว่าเรามีเสียอะไรถ้าเราคิดว่าเป็นความสุขของเราของเขาและเรียบร้อยเราจะ ทำอะไรไม่พอดี ฉะนั้นให้เรารู้จักความพอดีในเรื่องของความสุข แล้วก็เห็นความสุขเป็นมายาเป็นของลองใจเราอย่าได้ไขว้เขวหรือว่าตกหลุมพรางแห่งความสุข เพราะว่าถ้าเราตกลงไปเมื่อไหร่แล้ว นะเราจะไม่ได้อยู่กับความสุขแต่ว่ามันเป็นความว่างเปล่าที่ยึดติดไม่ได้ซึ่งมันจะทำให้เราทุกข์กว่าเดิม สุขมากทุกข์มากนะจำไว้ฉะนั้นเราก็เลยพอดีเวลาทุกข์จะได้ไม่ทุกข์หนักนะ ถ้าสุขหนักก็ทุกข์หนักนะถ้า สุขน้อยก็ทุกข์น้อยนะหรือว่าไม่มีความสุขก็จะไม่มีความทุกข์ ฉะนั้นก็เลือกเอาระวัง เราจะมีความสุขมากๆกับความมีความทุกข์เยอะๆตรงไหนระวังไม่สุขแต่ก็ไม่ทุกข์นะสุขมากก็ทุกข์มาก ฉะนั้นให้ทุกคน ให้มีใจที่หลุดพ้นนะจากสิ่งที่มาลองใจในเรื่องของความสุขให้รู้เท่าทันเห็นแจ้ง นะให้สงบสติอารมณ์ได้ใจเย็นได้ปล่อยวางได้ทุกคนมีความสุข ความสุขที่แท้จริงก็คือความหลุดพ้นนะซึ่งทุกคนพยายามจะต้องการความสุขอยากได้อยากให้แต่จริงๆแล้ว ให้ทุกคนรู้เท่าทันความสุขที่เกิดขึ้นกับใจของตัวเองทุกๆคนนะ สุขขังเสวิติ รู้จักยับยั้งชั่งใจด้วย